และนี่ก็คือขนตายทั้งหมดที่อยู่บนตัวน้อง ทำไมการแปรงขนก่อนอาบน้ำถึงเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างในคลิปเนี้ยสุนัขสายพันธุ์คอกี้มาอาบน้ำ เราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าน้องอ่ะเป็นสุนัขขนสองชั้น ทำให้มีปัญหาขนร่วงจากการผลัดขนอยู่แล้ว ยิ่งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็จะทำให้มีการผลัดขนมากกว่าปกติ เวลาที่เราลูบน้องหรือเราอุ้มน้องขึ้นมาเนี่ยก็จะมีขนร่วงหลุดออกมาติดตามตัวเราหรือฟุ้งกระจายเต็มบ้านแต่จริงๆแล้วสุนัขเนี่ยขนร่วงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่การที่ขนร่วงแล้วไม่ได้มีการแปรงหรือการหวีอยู่เป็นประจำ ทำให้ขนร่วงนั้นน่ะติดอยู่บนตัวน้องนั่นเอง ขนร่วงพวกนี้ก็จะสะสมสิ่งสกปรกทั้งฝุ่นทั้งทราย บางครั้งก็จะทำให้น้องมีกลิ่นตัวแรง และยังทำให้การระบายความร้อนบนตัวน้องไม่ดีมากๆเลย อาจจะทำให้มีโรคผิวหนังตามมา หรือมีกลิ่นตัวที่แรงมากยิ่งขึ้นดังนั้นการที่เราแปรงขนและเราเคลียร์ขนก่อนอาบน้ำเนี่ยก็จะช่วยทำให้การอาบน้ำเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้น กลิ่นหอมติดนานมากยิ่งขึ้น ขนที่ร่วงก็จะน้อยลง และยิ่งเราใช้เครื่องฉีดน้ำช่วยในการอาบน้ำน้องแล้ว ก็จะช่วยประหยัดทั้งแชมพูประหยัดทั้งน้ำแล้วก็เวลา และยังจะช่วยทำให้เอาขนที่ตายอยู่ด้านในสุดออกมาอีกด้วย การอาบน้ำเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ แต่แชมพูก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นกัน อย่างรอบแรกเราก็จะอาบด้วยแชมพู Attero สูตรเบสิกที่เป็นแชมพูสูตรอ่อนโยนช่วยปรับสภาพผิวหนังด้วยค่า พี เอช ที่เหมาะสมกับสุนัขและช่วยเอาสิ่งสกปรกและความมันและกลิ่นตัวออกมา แต่ในการอาบรอบแรกอาจจะช่วยเอากลิ่นตัวออกมาไม่หมด อาจจะมีกลิ่นอับอยู่บ้าง ดังนั้นในรอบสองรอบสาม เราเลยต้องอาบด้วยแชมพู Lady Bam เป็นแชมพูที่มีกลิ่นหอมช่วยดับกลิ่นตัวได้ดีมากๆ พออาบเสร็จเราก็จะมาเป่าขน ซึ่งการเป่าขนเป็นอะไรค่อนข้างที่จะสำคัญเช่นกัน เพราะการเป่าขนจะมีความร้อนจากไดร์ทำให้เส้นขนเนี่ยแห้งกรอบได้ เราเลยต้องฉีดด้วยสเปรย์ Attero Mix ช่วยทำให้ขนนุ่มขนสวย สามารถเห็นผลในครั้งแรกที่ใช้ การอาบน้ำน้องหมาในสายพันธุ์ต่างๆ ต้องคอยสังเกต แล้วก็ต้องคอยให้ความใส่ใจมากๆครับ และนี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมดของการอาบน้ำสุนัขหนึ่งตัว ผมแค่อยากจะบอกว่าถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่ดี อุปกรณ์ที่ดี เทคนิคที่ดี การอาบน้ำน้องหมาหนึ่งตัวก็ไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอีกต่อไป ดังนั้นเราควรหาผลิตภัณฑ์ดีๆ อุปกรณ์ดีๆ และมีความรู้ในการอาบน้ำให้กับสุนัขด้วยนะครับ